กิจกรรมกลางแจ้ง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูจอม
และครูจิมมี่ค่ะ
วันนี้คุณครูมีกิจกรรมกลางแจ้งสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้เล่นด้วยค่ะ ชื่อกิจกรรมอะไรคะครูจิมมี่
กิจกรรมเดินต่อเท้าเป็นเส้นตรงโดยไม่กางแขนค่ะครูจอม เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ก่อนเราจะทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆต้องเตรียมสถานที่โล่งกว้าง พื้นเรียบ เช่น ลานกว้าง สนาม ห้องที่มีพื้นที่เพื่อให้เด็กๆสามารถทำกิจกรรมอย่างสะดวกและปลอดภัยค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ให้เด็กๆเดินต่อเท้าไปข้างหน้า โดยที่ส้นเท้าชิดกับปลายเท้าอีกข้างหนึ่ง โดยไม่ต้องกางแขนแบบนี้ค่ะ และกิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกฝนทำบ่อยๆ สามารถฝึกการทรงตัวของตัวเด็กๆเองได้ด้วยค่ะ
เด็กๆ อย่าลืมนำกิจกรรมนี้ไปลองเล่นกันดูนะคะ
แล้วอย่าลืมส่งภาพหรือคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูดูที่ไลน์กลุ่มด้วยนะคะ วันนี้ครูฝ้ายและคุณครูแป้งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย